ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่าน คลิปนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ อ่า ไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะคะ มีชื่อว่ากวนอิมพันมือหรือ หาบเงินหาบทองนะคะ <laughs> นึกเกือบไม่ได้ คือปลูกนานมากละ ก็พันไม้ชนิดนี้เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ เห็นชัดๆไหมคะ พอดีแสงแดดส่องมาก ให้เพื่อนๆดูใบชัดๆนะคะ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ตั้งในโต๊ะในบ้านได้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ไม้เลื้อยนะคะ ที่สำคัญใบจะสวยงามมาก เพื่อนๆดูจะดูความกว้างของเขานะ ก็ประมาณสองข้อ นี่ใบที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นคืบเลยนะคะ ก็นี่คือใบ แล้วก็ตรงปลายใบเขาก็จะบิดของเขาอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ ก็ก็จะมีเสน่ห์ของเขาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็เป็นพันไม้เลื้อย ชอบดินชื้นดินแฉะ ชอบร่มแดดลำไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเลื้อยของเขากันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเลื้อยออกมาจากต้นของเขาแบบนี้นะคะ พอห้อยออกมาอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราขยายพันธุ์อ่ะ อ่ารากเขาก็จะตามมาด้วยแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะหักออกไปแต่อันเนี้ยกำลังสวยจะยังไม่หักเดี๋ยวค่อยหักขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ ก็ <coughs> เพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นไหมคะ เขาจะย้อยลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สร้างความสวยงามเก๋ไก๋นะคะ น่าจะเกาะบนต้นไม้ได้นะคะ ลักษณะนี้ คือปลูกทิ้งได้เป็นไม้ที่ตายยากมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเขาก็จะย้อยของเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยอดของเขา อ่าตรงปลายใบจะบิดนิดนึงนะคะเนี่ยลักษณะใบเงาเลื่อมเลยค่ะค่ะ ไม่ชอบแดดจัดมากนะคะ พันไม้ชนิดชนิดนี้ตกแต่งสวนได้ อันนี้คือการไหลย้อยของเขาออกมานะคะ ค่ะ เห็นไหมคะก้านยาวมากเลยเนี่ยเป็นแขนความยาวเป็นแขนเลยค่ะ ก็จะมีรากออกมา ค่ะ การขยายพันธุ์อ่าเขาจะขยายพันธุ์ด้วยตัวของเขาเองแตกสมบูรณ์มากค่ะ อ่าเพื่อนๆจะเห็นว่าดินจะน้ำจะแฉะอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเราจะหมั่นรดน้ำของเขาค่ะ แล้วรากของเขาเนี่ยจะแข็งแรงมาก ค่ะ ก็ขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลย แต่ว่าอันนี้สวยเนี่ยเขาย้อยลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามมาก เป็นไม้ฟอกอากาศนะ ดูปลายปลายใบเขาจะบิดแบบเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่พอสมควรค่ะ ชอบน้ำมาก ชอบความชุ่มชื้นมาก ไม่ชอบแล้งนะคะ ค่ะ ก็พอดีตอนเช้าแดดแรงนิดนึง ค่ะเพื่อนจะเห็นว่าใบใหญ่สมบูรณ์ทุกใบเลยค่ะ คือชอบน้ำแล้วก็ใบเงามากนะคะ ก็ชื่อเป็นมงคลมากเป็นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกกันนะคะ ก็เห็นไหมคะเขาไหลย้อยออกมาค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูจุดที่เขาแตกออกมานะคะ ก็นี่นะคะเขาจะแตกออกตรงก้านลำต้นของเขาแบบเนี้ยแทงออกมานะคะแต่ความเชื่อคนโบราณว่าปลูกแล้ว เอ่อมีมีแต่ความโชคดีอ่ะมีความสุขร่มเย็นอะไรประมาณเนี้ยนะความหมายของเขา ค่ะ หลายๆบ้านท่านอาจจะมีแต่ว่าไม่ทันได้สังเกตเนาะ ลองไปหาดูนะคะเป็นไม้ที่ขึ้นง่ายมากค่ะ แล้วก็ตายยากมากขอให้ดินชุ่มชื้นอย่างเดียวค่ะ อือฮึ อยู่ได้ค่ะใบยาวใหญ่นะคะเพื่อนๆใบอุ้มน้ำมากค่ะ ชอบน้ำแฉะน้ำชุ่มชื้นนะคะ ค่ะ ก็ดูความสมบูรณ์มาก ก็การแตกไหลย้อยของเขาก็จะแตกมาจากลำก้านตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะห้อยสร้างความสวยงามมากนี่ถ้าไปเกาะต้นไม้เอาดินใส่ซะหน่อยก็จะย้อยสวยอะค่ะแต่ยังไม่ไม่ค่อยมีเวลาเห็นไหมคะ เขาจะไหลย้อยของเขาอะแล้วก็จะมีรากติดมาเงี้ยเราก็หักไปได้แต่อันนี้เขาสวยเดี๋ยว ดูตรงจุดอื่นเอาออกมา ค่ะ ก็ที่เขาย้อยก็ให้เขาย้อยไปนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะแตกของเขาแบบนี้ค่ะ ปลายใบปลายยอดจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าใครจะหามาปลูกใบจะฉ่ำน้ำมากเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะมันยอดยอดสมบูรณ์มาก อันนี้ดูไกลๆของเขานะคะค่ะ เขาจะแตก สวยทุกใบเลยค่ะ ค่ะใบอุ้มน้ำสวยทุกใบนะคะ เพื่อนดูดีๆใบจะเงาวับเลยค่ะ ก็นี่เอามาปลูกไว้โคนต้นไม้ ค่ะดูยอดนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะสวยงามมาก ก็อันไหน นี่ เขาจะแตกของเขาออกมาแบบนี้นะคะเวลาใหญ่ไหลย้อย เดี๋ยวเรามาดูก้าน ที่เขาไอ้นี่นี่เอาไปปลูก ดึงง่ายค่ะเพื่อนๆไม่ยากเลย นี่ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีรากติดของเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเพาะชำไว้อันเผื่อลูกค้าคนไหนอยากได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหาอีกยอดหนึ่งไปใส่กระถางสวยๆตั้งไว้ที่โต๊ะในบ้าน เพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ ใช้มือหักก็ได้นะคะเพื่อนๆหักง่ายเนี่ยค่ะ ออกมาแล้วค่ะแล้วอันนี้ปักไว้เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วค่ะ <laughs> ก็มีรากติดนะคะ เพราะเวลาเราเพาะชำพยายามมีรากติดอันนี้ใบไม่ค่อยสวยละแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตกแต่งเอา ก็จะได้ยินเสียงนกร้องหน่อยเนาะ ก็จะได้มาสองก้านนะคะ เนี่ยค่ะมีรากติดหมดเลยค่ะ เดี๋ยวขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูขยายพันธุ์ไม่ยากนี่นะคะเวลาเขาแตกไหลออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะปลายยอดค่ะ ก็ กวนอิมพันมือนะ ก็เป็น สายพันธุ์ที่น่าปลูก มีความสดชื่นใครที่ชอบตกแต่งสวนอะ ปลูกเอ่อตรงใกล้น้ำตกอะที่มีน้ำชื้นทั้งวันเขายิ่งชอบอยู่เลย เห็นไหมคะใบสวยมากอันนี้คือใบสมบูรณ์มากนะ เพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้ชอบน้ำเราจะรดน้ำแฉะของเราตลอด ตอนเย็นเราก็รดอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็อย่างเวลาเราอยากขยายพันธุ์เนี่ยหักง่ายเพื่อนจะเห็นว่าดังเปาะเลยเราก็ทิ่มไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นการช่วยขยายพันธุ์ของเขา เนี่ยอันไหนแก่ก็เอาทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ หักง่าย เนี่ยแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆเราก็หักเห็นไหมคะหักง่ายแล้วเราก็ปักแบบเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเต็มกอเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรากอยู่ทุกป้องเลยอ่ะเนี่ยอันนี้ก็รากเห็นไหมคะ อ่า เป็นไม้มงคลนะคะชื่อดีมากค่ะ กวนอิมพันมือหรือหาบเงินหาบทองนะคะ สวยมากเนี่ยใบสวย ค่ะดูลักษณะใบเขาได้นะคะ ค่ะใบจะโค้งลงแล้วปลายใบบิดนิดนึงนะคะเรียวยาวเลยค่ะแล้วก็บิดนิดนึงตรงปลายบิดนึงเขาก็มีเสน่ห์ของเขานะคะเนี่ยเขาจะบิดนิดนึงอันนี้อันนี้ก็จะบิดมากหน่อยตรงยอดของเขา ประมาณเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะการบิดตัวก็สวยงามค่ะ ชอบที่ที่เขาไหลย้อยออกมาจากลำต้นเนี่ยยาวมากยาวเท่าแขนเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีรากติดมาค่ะ ขยายพันธุ์ได้สบายถ้าตกดินก็เขาก็จะขยายเป็นพุ่มแตกเยอะมากกว่านี้นะคะ เห็นไหมคะอันนี้กำลังย้อยออกมาเต็มเลยค่ะ นะคะยาวเป็นแขนเลยค่ะเนี่ย แล้วเวลาเขาย้อยมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ชูยอดเขาตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยค่ะเดี๋ยวเขาชูเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะชูสวยเขาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะ เขาจะชูของเขาเองพอได้ตำแหน่งของเขาอ่ะ ก็สร้างความสวยงามมากสายพันธุ์นี้ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเป็นดงเลยค่ะ ก็อันนี้จะเลี้ยงไว้เป็นดงแม่เลยนะคะ ก็เวลาขยายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย หรือลูกค้าต้องการเงี้ย เราก็จะไปปักชำ นี่ก็เตรียมไว้ประมาณสองสามอันละ ก็ขายไปหมดแล้วค่ะ นะคะ สวยงามต้นแม่ รับรอง อันนี้ต้นแม่นี่ใบใหญ่มาก เดี๋ยวดูใบล่างสุดของเขานะ เนี่ยใบล่างสุดเขาก็เวลาแก่แล้วเขาก็จะมีขอบเนี่ย เป็นสีแบบเนี้ยนิดนึงก็คือแก่ละ ค่ะ เป็นไม้เลื้อยอ่ะคุณ อืม เลื้อยไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ ไปเจอดินตรงไหนก็แตกเป็นกอเนี่ยค่ะ แตกออกมาตรงหน่อตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย อันนี้แค่ห่างกันแค่ป้องเดียวเองเนี่ยเขาแตกของเขามาอย่างเงี้ยนะ ฟังเสียงเขานะ เขาอุ้มน้ำมากเลยเนี่ยนะเห็นไหมคะ เสียง ใบสมบูรณ์มาก เพราะนั้นชอบน้ำเยอะนะคะคุณ ค่ะ ไม่ต้องกลัวตายนะ พันธุ์นี้ชอบน้ำมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็ไหลแล้วก็อยู่กับดินเขาก็แตกของขึ้นมาอีก เป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ รู้สึกว่าจะตายยากลักษณะแบบนี้เพราะมีรากเกิดออกมาตรงที่เขาไหลออกมาเนี่ยแบบนี้ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมีรากตามของเขามานะคะ โอ้ตายยาก อันนี้เราก็หักได้หักง่ายมากเลยแล้วเราก็ทิ่มไปอย่างเงี้ยค่ะ ขยายพันธุ์ให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ เนี่ยค่ะ ปักแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยมีรากอย่างเงี้ยยังไงก็ตายยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขยายพันธุ์กันนิดนึงค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้งในบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศ ค่ะ เราก็จะใช้กิ่งใหญ่หน่อยนะคะ ทำดินแบบนี้เลยค่ะ ดินช่วยกบหน่อย ค่ะ สวยงาม เดี๋ยวรดน้ำ เดี๋ยวรดน้ำให้ใบสวยกว่านี้หน่อยดีกว่า รอสักครู่นะคะ ค่ะ ฉีดใบให้สวยงามอย่างนี้นะคะ อ่าค่ะ แล้วเราก็ดูแต่งใบอันไหนไม่สวยก็เอาออกได้เลยค่ะ ใบสวยละ อ่า สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดน้ำแป๊บนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปลูกกันนะ เนี่ย เรารดน้ำให้ดินเขาออกหมดละ ก็จะสวยงามนะคะ ฟักดินออกหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปตั้งไว้โต๊ะทำงาน เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใบก็สวยงามด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆได้แล้วกระถางก็สวยด้วย อันนี้อันนึงค่ะ หัวว่าน ที่บ้านจะปลูกต้นไม้เยอะนะบางทีหัวว่านอันไหนก็ <laughs> งงหมดเลยว่าอะไร ค่ะอันนี้ก็ปักอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะพันธุ์นี้ตายยาก ขอให้ดินชื้นน้ำชื้นอย่างเดียวน้ำเยอะๆอย่างเดียวชอบ ค่ะ แต่ของเขาไปเองค่ะแต่ถ้าตากแดดจัดมากใบเขาจะเหลืองนิดนึงนะคุณให้พยายามร่มเงาได้แดดครึ่งวันก็จะดีเหมือนกันนะ แดดลำไรลำไรเขายิ่งชอบคุณพันเนี้ย จริงก็มองแล้วก็ไม่ชอบแดดจัดเท่าไหร่นะ เพราะเคยเห็นบางบ้านที่เขาปลูกแล้ว เขาแดดจัดอ่ะก็เลยออกมาไม่ค่อยสวยค่ะ อันนี้ก็สวยเก๋เลยใส่กระถางค่ะ ตั้งเรียงไว้ ก็ เดี๋ยวเอาไปตั้งโต๊ะดูให้ความสวยงามนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็จะสวยงามมากนะคะอันนี้เอามาไว้มุมต้นไม้ร่มเย็นนิดนึงก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดูตำแหน่งใหม่เขา ก็คือเพื่อนๆดูใบได้ค่ะสวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ไปดูตำแหน่งดีๆในบ้านโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะแล้วก็ ตอนเช้าๆอ่ะทำไมถ้าขยันน่ะก็เอามาตากแดดรับแสงวิตามินบีเขาซะหน่อยเขาชอบ ค่ะ เห็นไหมคะใบสวยงามมาก ใบจะออกเป็นซ้อนเป็นซ้อนกันขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วพอเขาแก่แล้วเขาก็จะไหลไหลออกมาย้อยห้อยลงมานะคะแนะนำให้ถ้าใส่กระถางเป็นกระถางสูงแบบนี้นะคะเพราะเขาจะไหลย้อยออกมามันก็จะสร้างความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่อีกนิดนึงค่ะ ค่ะก็อันนี้จะเป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ ต้นแม่ก็จะมีการย้อยให้เห็นหมดแล้วนะคะ ก็สวยงามค่ะ ใบเงาเลื่อมเลยค่ะ ก็แนะนำเป็นดินดินชื้นดินแฉะนะคะ ค่ะแต่ก็น้ำไม่ต้องขังรดน้ำเช้าเย็นเลยค่ะชอบน้ำมาก ค่ะเพราะใบก็จะอวบน้ำใบบิดอย่างนี้นะคะ ค่ะใบจะสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ สร้างความสวยงามเย็นตาเป็นไม้มงคลค่ะ เชื่อว่าถ้าออกดอกนี่ก็จะมีความโชคดีนะคะคนในบ้าน ค ค่ะ หรือไม่ออกดอกก็ เป็นไม้มงคลน่ะ มีแต่ชื่อดีๆนะคะ ก็เป็นสิริมงคลนะคะ ก็น่าปลูกค่ะ แล้วก็มองแล้วก็เย็นตานะคะ สดชื่นค่ะ ใบอวบน้ำ ใบเงาขนาดนี้ตรงปลายตรงนี้ก็จะลอนๆๆๆนิดนึงค่ะ แต่ก็เกิดจากการที่ว่าไม่ตากแดดจัดมากนะคะ ได้แดดครึ่งวันตอนบ่ายก็จะมีต้นมะม่วงปกคลุมความร้อนให้เขา ที่สำคัญดินชื้นดินแฉะตลอดเวลานะคะ ถึงได้ลักษณะแบบนี้ออกมา ใบจะใหญ่มากเพื่อนๆประมาณสองข้อนะคะ แล้วก็ความยาวก็เป็นคืบเกินคืบนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ใบสมบูรณ์มากนะคะ ก็ลักษณะต้นไม้พันธุ์นี้ก็เพื่อถ้าเพื่อนๆจะปลูกก็ชอบดินชื้นดินแฉะ น้ำ แฉะมากๆเลยนะรับรองรอด แล้วก็ออกมาสวยค่ะ อย่าปลูกทิ้งอย่าปลูกกว้างอย่างเดียว ปลูกทิ้งกว้างเอ่อพันไม้สายพันธุ์อื่นก็จะไม่สวยนะคะ ไม่เหมือนต้นพวก กระบองเพชรสลัดไดอะไรเงี้ยน่ะแล้งได้คุณอันนั้นน่ะยิ่งสวยชอบแดด แต่อันเนี้ยเขาชอบแสงลำไรลำไรนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามทุกใบเลยค่ะ ค่ะ ใบอวบน้ำเงาบึ๊บเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบงอนสวยมากค่ะ อพอดีตอนนี้แดดกำลัง <laughs> เก้าโมงแล้วเนาะ ก็เพื่อนๆจะได้ยินเสียงนกหน่อยนะ เพราะว่า เราจะปลูกต้นไม้เยอะไว้รอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบสวยทุกทุกอันเลย การย้อยก็สวยงามย้อยห้อยออกมานะคะ พอถึงเวลาปลายเขาก็จะงอนของเขาเองนะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกพอสมควรนี่ค่ะ อันนี้อันเล็กๆของเขานะคะ เล็กๆของเขาก็สวยงามค่ะ ใส่กระถางปักแจกันขยายพันธุ์ก็แสนง่าย มีรากติดตรงที่ย้อยออกมาตลอดนะคะ จะเห็นว่ารากเยอะมากเห็นไหมคะเนี่ย อ่า เพราะฉะนั้นปลูกง่ายตายยากค่ะ แดดจัดใบจะเหลืองนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือใบสมบูรณ์มากเนี่ยค่ะ คือลักษณะแบบนี้ เงาเลื่อมเลยค่ะ อันนี้ยาวเกินคืบอีกนะ เพื่อนๆเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยยาวเกินคืบอีกนะ เพราะว่าสมบูรณ์มาก ใบล่างสุดของเขาค่ะ โอเคค่ะ ก็ ใครอยากหามาปลูกหาไม่ได้ก็โทรสั่งซื้อได้นะคะ ค่ะ ก็ ไอ ดี ก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า สี่ หก สาม หก สี่ นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกไม้มงคลสายพันธุ์นี้นะคะ ดูการบิดงอของเขาได้นะคะ ค่ะ ไหมคะ สวยงามมาก ก็เป็นชื่อมงคลมากเลยนะ หาบเงินหาบทอง <laughs> น่าปลูกมากเลย แค่ชื่อก็เป็นต่อแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ ใบค่ะ เป็นเส้นเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ